มื้อนี้ก็มีน้องสาวผู้หนึ่งอินบ็อกซ์เข้ามาหาฉันอีกแล้ว นี่รับบทเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดแล้วเด้ฉันน่ะ นางก็บอกว่าแฟนเก่าที่เคยเลิกกันไปแล้วน่ะกลับมาขอคืนดี แต่ว่าตอนนี้นางก็มีแฟนปัจจุบันอยู่เด้ แฟนปัจจุบันนางอะดีทุกอย่าง บ่มีข้อติ บ่มีข้อเสียเลย แต่ว่าปัญหาคือคนแรกก็เป็นรักแรกนะหญิง แนวกินมื้อนี้ฉันก็สิง่ายๆเด้อ คนอื่นเขาก็สิเป็นขี้ถี่มักม่วนแม่นบ่ เจ้าของนี่เทิงขี้ถี่มักม่วนเทิงมักง่ายเด้ฉัน <laughs> ก็สินึ่งข้าวทอดซิ้นแล้วก็ตำบักหุ่ง อีกอย่างก็อุ่นอ่อมไก่ตั้งแต่มื้อใดดอก สองเฒ่าก็กินส่ำนี้ล่ะ มื้อนี้บ่อิหยังมากมาย เพราะว่ามื้อนี้สิมารับบทเป็นพี่อ้อยพี่ฉอด หญิง ฉันสิบอกให้ อย่าดึงเจ้าของลงมาโดยคำว่ารักแรก ให้เธอสำเนียกและระลึกไว้ว่าตอนที่เลิกกันน่ะ มันเลิกกับเธอย้อนหยัง ถ้ามันเลิกกับเธอย้อนว่ามันนอกใจเธอ เธออย่าคิดสิกลับไปเอามัน แล้วก็สังเกตได้ง่ายๆเลยที่มันกลับมาหาเธอ มันกลับมาหาแบบแวบๆ เพราะว่าหยัง มันผิดกับผู้สาวมัน ระหว่างที่เฮ็ดแนวกินอยู่บ่ ก้อนแก้วก้อนคำมันก็ขี่รถมอไซค์หายจากฉันไปแวบหนึ่ง สักพักกลับมาฮับฉัน มานี่สิพาไปอันนี้พะนะหญิง ที่ไหนได้ พาไปหาพี่ส้มโอ สองคนนี้มันพากันซื้อหงส์ทองไว้แล้วแบรนด์หนึ่งแหม แต่ว่ามื้อนี้ฉันก็บ่ได้กินนำเด้ ฉันก็นั่งให้กำลังใจเบิ่งสองคนนี้กินเนาะ พวกเธอละเบิ่งหญิงเอ้ย เหล้าแบรนด์หนึ่ง แต่ว่าเบิดโซดาเคิ่งขวด สุดยอดบ่ล่ะ ที่ฉันบ่กินนำบ่แม่นหยังเด้ เพราะว่าฉันเฮ็ดแนวกินคาอยู่ ฉันย้านกินแล้วมันยาว มันติดลม พวกเธอก็ฮู้จักนิสัยฉันอยู่ <laughs> ความสนิทกับพวกฉันกับพี่ส้มโอนี่ว่าแม่นบ่ก้อนแก้วก้อนคำมันหลายกว่าฉันพุ้นไป เพราะว่าในอาทิตย์หนึ่งนี่มันต้องได้ขี่รถมาส่องเบิ่งลาวเด้จักมื้อสองมื้อ ที่มาส่องเบิ่งนี่บ่แม่นหยังเด้ ชวนป่องแปง <laughs> มากลับมาเว้าเรื่องของเฮาต่อบัดนี้ ฉันสิบอกว่ามันบ่ผิดดอกที่เขาสิกลับมาคุยหรือว่ากลับมาปรึกษาเฮา แต่ว่าคันสิกลับมาเว้าเชิงมาจีบนะ บอกไปเลย กูฮู้ไตมึงเบิดแล้ว ให้เฮาโฟกัสที่ความสุขเฮาก็คือคนปัจจุบันมากกว่า แล้วก็อีกคนหนึ่งหญิงก็เป็นรักแรกของนางคือกัน ก็เป็นผู้บ่าวเก่าตั้งแต่สมัยอายุ 20 ต้นๆจังซี้นะ เขาก็ถิ่มนางไป ไปแต่งงานไปมีเมีย แล้วอีกอย่างนางก็มีผัวปัจจุบันของนางอยู่แล้ว แต่บักอันแฟนคนแรกนั่นผัดเสือกกลับคืนมา กลับมาคุยนำ กลับมาคุยนำซื่อๆแหมหญิง เพราะว่าหยังติ โตมึงก็ยังติดอยู่นำเมียคือเก่า เอาง่ายๆ คือมาเป็นหมาหยอกไก่จังซี้นะ มาล่อคุยล่อเตาะแหม เรื่องเนี่ยฉันสิบอกเลย ฉันผ่านมาเบิดแล้ว แต่กี้ฉันก็เคยพลาด พลาดหยังวะติ ก็พลาดไปมักผัวเขาหญิง ทีแรกก็ครอบว่าบ่รู้นั่นล่ะ ก็คุยก็คบ แต่ว่าพอแต่รู้แล้วใจมันมักเขาไปแล้วแหมสู แล้วอีกอย่างหญิงหลงในคารมเขา เขาบอกว่าเขาอยู่นำเมียเขา เขาบ่มีความสุข เขาบอกว่าฉันน่ะเป็นความสุข เป็นแสงสว่าง เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา พุ้นเด้ เอาง่ายๆว่ามาล่อซอสระเอิงเด็กน้อยน่ะแหม <laughs> ตอนนั้นก็เป็นเด็กน้อย ก็ 20 ต้นๆ เขาป้อนหญ้าป้อนเฟียงก็กินเบิด มั่นใจหลายว่าเขาฮักเจ้าของยิ่งกว่าเมียเขา ก็ยอมกินเฟียงให้เขาตั๋ว อยู่มอๆแม่ๆ บ่ปากบ่ติง ผู้ใดเว้าผู้ใดเตือนก็บ่เชื่อ เป็นอยู่แบบนั้นน่ะเกือบปีน่ะฉันน่ะ พวกเธอว่าฉันซั่วบ่ซั่นน่ะ เอา ที่พีคไปกว่านั้นบัดนี้หญิง ทีแรกก็อยู่มอๆแม่ๆอยู่ บาดทีนี้ความพกหลวงปู่มั่นหลายเนาะ คิดว่าจั่งใดจั่งใดเขาก็เลือกเฮาหลายกว่าเมีย ขลาดโทรไปหาเมียเขาจ้า ไปบอกความจริงกับเมียเขา โชคดีที่เมียเขาก็ดีดี เขาบ่ให้หมู่เขามาตบฉันก็บุญแล้ว <laughs> ผลสุดท้ายเขาบ่เลือกเจ้าของ เขาเอาเมียเขา สรุปเขาสลัดถิ่มแบบบ่ใยดีเลย อกหัก เทิงหงายท้องปางงาง เทิงนอนหมูบไห้ กินเหล้าเมาสามมื้อสามคืนเลยจ้า <laughs> ซั่วคัก นั่นแหละหญิงคือสัจธรรม ผู้ชายน้อยนักน้อยหนาที่เขาสิเลิกกับเมียเขา อีกอย่างยิ่งเมียเขาดี บ่มีที่ติ บ่มีปัญหาหยัง เขายิ่งเลิกยาก แล้วอีกอย่างสันดานเจ้าชู้ของมันก็เลิกบ่ได้คือกัน ฉะนั้นมีทางเดียวก็คือเฮาต้องเอาโตเฮาออกมา คันเฮาบ่ยุ่งเกี่ยวแล้ว มันเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ดอก นาทุ่งน้อยของเฮาให้มันอยู่ใต้สะดือน่ะดีแล้ว อย่าให้มันลงมาอยู่ตุ้มหม่องเฮาเด็ดขาด ที่ฉันบอกฉันเว้าให้ฟังนี่ก็บ่แม่นว่าฉันดี เพราะว่าฉันเคยพลาดเคยเจอมาแล้ว กว่าสิได้มาเจอก้อนแก้วก้อนคำเสื้อแดงๆ นั่งกินข้าวบ้ามๆ อยู่นี่นะ ว้าย คันอยู่ในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ฉันก็ว่าฉันล่ะผู้หนึ่งอยู่ในนั้น <laughs> ผู้ชายซุมนี่คันมันหลอยเมียได้ มันสิเว้ากับเฮาโลดละ อยู่นำเฮาแล้วสบายใจ เฮาเป็นความสุขของมัน อยู่กับเมียบ่เห็นเป็นแบบนี้เลย
อย่าไปจากเขาเถาะ อยู่ให้กำลังใจเขาไปโดนๆ ได้บ่ อยู่เป็นแสงสว่างเขา
แต่ว่าผลลัพธ์เท่ากับคือหยังวะติ เขาสิล้อ สอสระเอิง เธอนั่นแหล้ว <laughs> ฉะนั้นหญิงจำคำฉันไว้ ลูกไม้ตื้นๆ ของผู้ชายที่มันหลอยแฟนหลอยเมียมา มันบ่มีหยังหลายดอก มีอยู่แค่นี้ล่ะ บางคนก็สิทำท่าดราม่า ทะเลาะกับเมีย ทะเลาะกับแฟน มาเว้าดีนำเฮา คันมันสิมาไม้นี่ พวกเธอก็บอกมันไป บ่สำบายใจแม่นบ่ กูสิไปนั่งเป็นที่ปรึกษาให้ พากูไปเลี้ยงเหล้า กินเหล้าแล้วก็แยกย้าย